ควานตัวน้อยกำลังเขียนตัวอะไรนะ อ๋อ ไม่มี ควานหนูตัวน้อยกำลังเขียนอะไรให้หนูนั่น
ฮะ
อ่านว่าอะไรครับ ฮะเขียนตัวอะไร
ตัวพวกนี้
อ่านว่าอะไร ฮะ ดูเม ฮะอ่านว่าอะไรนี่โมเมน้อยใจแล้วนี่ ฮะเม เมว่าหนูอ่านไม่ออก โมเมยังงงอยู่ว่าน้องเขียนอะไรเนี่ย เม เมจ๋าโสด โอ้สายธรรมศาสตร์อ่า
พ่อหนูยังไม่เห็นเจออดัมเลยอ่ะ
เออ
ตาหมดอายุอ่ะ
ครับ
หนูไปไหนมาหนูก็ไม่เห็น
ขอบคุณมากครับ
พ่อแล้วแล้วแล้วอดัมอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ